แอบมาอยู่ใต้ขอนไม้ค่ะ แอบยังไงก็เจอค่ะ นี่ค่ะขาสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆอยู่ค่ะ ตรงนี้มีอีกหน่อยหนึ่งค่ะ จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ทางกลับบ้านแล้ว มาเจอเจอก็เก็บค่ะ เอากลับบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเธอจะหนาว โอ้โห ขายาวสวยจังค่ะ นี่ค่ะ เคาะให้ดังแก๊กๆเลยค่ะ แข็งซะจน นี่ค่ะ กลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ เก็บกันเลยค่ะ ขายาวๆค่ะ ขายาวๆแข็งๆค่ะ ตาอ้วนมาเจอตรงนี้ค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ ค่ะ ว่าจะไม่เก็บแล้วค่ะ มาเจอดอกสวยๆอดใจไม่ได้ค่ะ ยายเล็กใจง่ายค่ะ <laughs> เห็นดอกสวยไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยอยู่ค่ะ โอ้โห อันนี้ยิ่งงามเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยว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 เอาให้เพื่อนๆดูนะคะ อึดโยกโยกค่ะโยก นี่ดูดิ งามมากเลยค่ะ ที่ยายเล็กบอกยายเล็กจะไม่เก็บนะ เพื่อนๆดูอะไรนี่ค่ะ กลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ กลุ่มใหญ่ๆเลย เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขายาวๆสวยๆเลยค่ะ อ่ะขออนุญาตวางก่อนค่ะ อือเดี๋ยวค่อยกรอบเอาค่ะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ
Ja.
อือฮะ อ่ะนี่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ นี่ดูขาค่ะ ยายเล็กให้ดูแต่ขาเห็ด มันสวยค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ นี่กลุ่มงามๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูขาสิสวยไหมเอ่ย โอ้โห ขางามๆเลยค่ะ ขายาวปื๊ดลืดเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งค่ะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้ได้ค่ะ มาเจอเห็ดเหลืองค่ะ แต่ก็ เอาได้อยู่แต่บางดอกก็เอาไม่ได้ค่ะ เป็นดงเลยค่ะ แต่ว่าแก่ๆทั้งนั้นค่ะ เอาได้ไม่กี่ดอกหรอกค่ะ นี่ค่ะ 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 ได้แค่นี้ค่ะ ส่วนตรงนี้เอาไม่ได้แล้วค่ะ นี่ นี่ เนี่ย น่าเสียดายค่ะ นู้นในนู้นก็มีค่ะ เดี๋ยวไปดู ในนู้นกันค่ะ อยู่ในป่าเห็ดเหลืองนี่แหละค่ะ เห็ดดำค่ะ นี่ค่ะ เห็ดดำค่ะ ภาษาสวิตเรียกว่าทอมเพเตอร์เพตลิงค่ะ เฟฟเพลิง อย่าเล็กพูดลิ้นไม่ไปแล้วค่ะ แข็งหมดแล้วปาก
Fiffling, peppling.
ฟิฟลิง นี่ค่ะ มาเจอตรงนี้ดอกสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อือหือ เจอกันเมื่อสายไป เห็ดเหลืองค่ะ พบกันเมื่อตอนสายไป ให้เฝ้าป่าไปเลยค่ะ ปีหน้าจะได้มีเก็บอีก แต่ว่าคนอื่นนะคะ ไม่ใช่เยเล็ก ดอกสวยค่ะ เหลืองสวยเชียวค่ะนี่ค่ะ อ้าวหักค่ะ มัวแต่พูดไม่ดูเห็ด เก็บค่ะเก็บดูขานี่ค่ะ เก็บค่ะเก็บขายาวอืดลืดเลยค่ะนี่ค่ะ เก็บกันเลย หักค่ะหัก นี่ค่ะ ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งค่ะ อืด นี่ค่ะ ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งค่ะ ไม่หน่อยละค่ะ ก็เยอะเหมือนกันละค่ะ ขายาวๆเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ขายาวๆเลยค่ะ หักค่ะ นี่ค่ะ ได้กลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ขาสวยๆเลยค่ะ ขาสวยๆยายเล็กก็ดึงให้หักไปเลยค่ะ เปาะจัง ยาวมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ คดๆงอๆก็มีค่ะ อันนี้จะผุแล้วไม่เอา เอาขา กลุ่มจะสวยเลยค่ะ ยายเล็กปีนเขาขึ้นมาค่ะ เหนื่อยค่ะ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยค่ะ นี่ค่ะ ขาสวยๆเลย เหนื่อย หอบเลยค่ะ หอบรับประทานยายเล็กอีกแล้วค่ะ ตรงนี้อีกหน่อยเองค่ะ สวยอยู่เหมือนกัน นี่ค่ะ หลายดอกอยู่ค่ะ ผลงานค่ะ หนึ่งถุง
เดี๋ยวหนูจะถ่ายวิดีโอ
หนึ่งตะกร้าค่ะ อีกหนึ่งถุงค่ะ
มันก็นกนี่ก็นุกเลยเนาะตูซาแต่วาเต็นมัน
อีกหนึ่งตะกร้าค่ะ
อิสลิโซโฮไว้ซุ
สองคนกับเจ๊หนูเมียฝรั่งปอนๆค่ะ
Eierkohle da so weit
มาเก็บเห็ดส่งท้ายค่ะ
Ja, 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 ja. Ja,
Ja,
ja.
ja, wenn Sie mal rein.
Warten, warten, jetzt die kommen.
ไม่มาแล้วค่ะ เที่ยวนี้แน่นอนค่ะ ไม่มีเที่ยวหน้าแล้วค่ะ
กำลังวามแล้วนี่
รอบนี้
เยเยเย
รอบสุดท้ายครั้งสุดท้ายค่ะ เพราะปีหน้าเยเล็กกลับไปอยู่เมืองไทยแล้ว ไม่มีได้โอกาสได้มาเก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ คลิปเก็บเห็ดปีนี้ก็ปิดแค่วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้าค่ะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ คลิปเก็บเห็ดของยายเล็กปี สองพันยี่สิบ ก็ปิดแค่นี้นะคะ ไม่มีคลิปเก็บเห็ด อีกต่อ นี่ค่ะ อาหารปิกนิก สั่งลาป่าเห็ดค่ะ ทำอาหารกินกันค่ะ มา มาปิ้งมาย่างปิกนิกกัน สั่งลาป่าเห็ดค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีค่ะ พ่อใหญ่ไรนี่ค่ะ
ผมมีผมจะตาใจ
<laughs> มือก่อไฟค่ะ
มานิดเดียวคุณ อันนี้ของพี่หมูจ้ะ น้องจ้ะ
ฮัลโหล
ตาเป็น พ่อน้อย
Ja, die Teile.
มือก่อค่ะ มือก่อไฟค่ะ เอ๊ะ
Ja, musst noch Teller verteilen, dass man da
จ้ะ
Würste drauf tun.
วัด
Teller.
เดี๋ยวยายเล็กให้ดูไอ้นี่ค่ะ ที่นี่ถ้าเกิดว่าหน้าร้อน เออ หน้าร้อน ปาด หน้าหนาวค่ะ เขาจะมีไอ้นี่ค่ะ มีไวน์ร้อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไวน์ร้อนค่ะ
Oh ja, jetzt ist gut, ne?
นี่ค่ะ เขาจะเรียกเกลือนเทค่ะ อ่าไม่ใช่
Zehn.
รื้อไว้
Glühwein,
เกลือนไวน์
nicht Grüntee.
รื้อไว้พูดยาก
เรียก เรียกถูกแต่คอยจะสลับกันค่ะ อือหือ
รื้อไว้
เพราะว่าก็ดื่มประจำอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เอาสักแก้วไหมคะเพื่อนๆ หรือจะเอาลูกชิ้นสักไม้หนึ่ง
Also ich habe langsam Hunger, weißt du?
เลือกเอาเลยนะคะ
หลังสามหุงเออเออมึงมาผ่านเลยชัดเอ้ย
เดี๋ยวเพื่อนๆชมนะคะ ยายเล็กไม่ได้ตัดเบื้องหลังออกหรอกค่ะ <laughs> ดูยายเล็กค่ะ เผื่อจะพูดได้ และอย่างนี้หรือคะจะขึ้นไลฟ์สดทำชั่วโมงกับเขา ความหวังลิบหรี่ค่ะ
Bus, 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 bus.
โชคดีค
โชคดีค่ะ
สวัสดีครับ
่ะ
มิตรนานโชคดีค่ะเพื่อนๆ
โชคดีค่ะ
ค่ะ
Schau dich ab.
โชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ อืมเปลือง
ตาอ้วน การ์ดโอเว่น
จบเลยครับ
อ่าโอเค
อื ม
โอเค
พร้อม โอ้ยหนูคือเธออ้วนเธอเนี่ย
อ่ะพูดพูดเดี๋ยว
หนูคืออ้วนเธอเดี๋ยวก่อน ให้เอาผ้าพันคอขึ้นมาหน่อยเลย อือฮึ
Oh, du.
อือฮึอือฮึ
Ja, ich darf mich schön machen, hä?
โอเค
โอเค พูดพูดพูดว่า
โอเค ว่ายังไงก็พี่ก็พูดถั่วพี่เจ้าของช่อง
ว่าไงพูด อือฮึ พูดไงดี
เออ
โอ้
<laughs> โหโคโรนา
อ่ะว่าซะกัน
Covid.
เออ
พูดไง
เอาพี่พูดก่อนเลย
Was willst du sagen?
พูดพูดว่าไงให้พูด
พี่พูดเลย พี่พูดเจ้าของช่องไง
อ่ะพูดให้พี่พูด
Also ich habe keine Angst vor Covid.
อ่า
<laughs>
Wir sind schon immun, gell?
คลิปเก็บเห็ดป่าเยอรมันยายเล็กก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ วันนี้มาเก็บกัน
สามสี่ชีวิตจ้า
ค่ะสี่ชีวิต
อือฮึ
ขอบคุณเพื่อนๆ
ขอบ
พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ติดตามคลิป Yailek เก็บเห็ดนะคะ
ขอบคุณป่าเห็ดขอบคุณ ประเทศเยอรมัน
Musst du mal deine, musst du mal Pilz zeigen, Pilz.
ค่ะ
ไหน
Also,
แล้วก็ยายเล็กจะ
Musik schon gesehen
bye bye ป่า
อืม
เยอรมันค่ะ ป่าดำเยอรมันที่
เราคงไม่มีคนเราคงไม่ได้มาอีกแล้ว เพราะว่าเราจะไปอยู่เมืองไทยกัน
ค่ะ ปีหน้าก็ไม่ได้มาเก็บแล้วนะคะ
เออ ปีหน้าก็ไม่มีคลิปเก็บเห็ดดำที่ป่าเยอรมันอีกแล้ว
ค่ะ โอเค
เสียใจเล็กน้อยน้ำตาจะไหล <laughs> โอเคค่ะปิกนิกส่งท้ายค่ะควันไฟขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ
<laughs> ปิกนิกส่งท้ายกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย
Bye
ย
ค่
bye.
บ๊ายบายค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอดี
สวัสดีครับ
Eddie.
ไหลนี้
<laughs>
<laughs>